ประเทศที่นักเดินทางทั่วโลกชื่นชอบเยี่ยมชมประเทศไทย ที่รู้จักกันทั่วไปว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ที่นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยหลากหลายความสะดวกสบายในขณะที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาเพียงพอที่จะทำให้สามารถผจญภัยได้ครั้งหนึ่งโอกาสการเดินทางตลอดชีวิตประเทศไทย มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ที่เป็นสมควรที่จะอยู่บนถังมากกว่ารายการและธุรกิจการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งนี้ ประเทศมีการเชื่อมต่อที่ดีด้วยต้นทุนต่ำสายการบิน และมีเครือข่ายรถไฟที่แข็งแกร่งอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพพาคุณจากสถานที่ที่น่าสนใจหนึ่งแห่งหาคนอื่น ถ้าคุณกำลังมองหาที่เที่ยวพักร้อนที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณวันหยุดที่จะถึงนี้ลองดูวิดีโอนี้เรียนรู้เกี่ยวกับนักท่องเที่ยว สิบ อันดับแรกของประเทศไทย เริ่มจากอันดับ สิบ เรามี พระบรมมหาราชวัง พระบรมมหาราชวังในกรุงเทพมหานคร เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทย จุดหมายปลายทางที่นำเสนประวัติศาสตร์ความสำคัญและฝีมือประณีตสง่างาม และงดงามอายุ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ปีพระราชวัง ซึ่งเป็นที่ตั้งของเรือนไทย และหน้าที่เป็นราชสำนัก และที่นั่งบริหารราชการแผ่นดิน ประดับด้วยสถาปัตยกรรมอันสวยงาม และการตกแต่งอันวิจิตรงดงาม เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุด สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย คือพระราชวัง ซึ่งมีภาพวาดบนกำแพงของกระทรวงกลาโหม และรัฐบาลไทย หน่วยงานที่ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แกรนพระราชวังประกอบด้วยราชวงศ์และบัลลังก์ห้อง โถงสำนักงานรัฐบาลหลายแห่ง วัดพระแก้วมรกตและกำแพงล้อม รอบสี่ด้านวัดความยาวได้ หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร และมีพื้นที่ของพื้นที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตารางเมตร อันดับ เก้า เชียงใหม่ เชียงใหม่คือจุดหมายปลายทางอันน่าอัศจรรย์ในประเทศไทย สำหรับผู้ที่สนใจอยากสัมผัสประสบการณ์ด้านที่แตกต่างของประเทศที่นำเสนอแวบหนึ่งสู่เมือง ที่มีประวัติศาสตร์อาคารป่าดงดิบหนาแน่น และฮิเท็กซ์รับรองว่าจะทำให้คุณทึ่งเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในเพลงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยว เพราะมีมากกว่าวัดพุทธที่มีกิจกรรมมากกว่าวัดอื่นใด เมืองเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีหลายนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติ มาล้านต่อปีในภูมิภาคนี้มีธรรมชาติ อันงดงามวัฒนธรรมล้านนา และสีสัน ร่วมสมัยที่ไร้ที่ติแวะถนนคนเดินเพเพื่อเรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตท้องถิ่น และการซื้อลูกเจี๊ยบสินค้าทำมือเยี่ยมราชินีรับรองอาคารพฤกษศาสตร์และ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ไปชมมากมายพันธุ์ เพื่ออย่าลืมแวะนีมันไฮมันโรดด้วยเลือกซื้ออุปกรณ์ศิลปะตัวอย่างภูมิภาครับประทานอาหารและสังเกตวัฒนธรรม อันดับ แปด ภูเก็ต ในสิ่งที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของประเทศ ชายหาดอาจพบได้ในภูเก็ตจุดหมายปลายทางพักผ่อน ริมชายหาดที่มีชื่อเสียงสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกคนเนื่องมาจากชาวจีน อิทธิพลภูเก็ต เมืองมีวัด และร้านอาหารจีนทุกปีเทศกาลกินเจจัดขึ้นที่นั่นถึงแม้จะมีชาวจีนจำนวนมากชุมชนในภูเก็ตมีกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆอีกมากมาย นำประเพณีและเทศกาลของตนมาทั่วโลก เนื่องจากขนาดของภูเก็ตขึ้นเรือผ่านชายหาดสวยงามมากมาย รวมทั้งระไวป่าตองปัจจุบันคือกำมะลาตามคแทนอย และวัวของฉันบางคนอ้างว่าพระอาทิตย์ตกจากแหลมจากมุมมองของเดมเป็นที่มากที่สุดสุดอลังการในเมืองไทย เพลิดเพลินกับภูเก็ตบรรยากาศเงียบสงบน้ำใสสะอาด การปกป้องต้นปาล์มขณะอาบแดดท่ามกลางแสงแดดบนเกาะมีความสูง สี่สิบห้า เมตร หอพระใหญ่วัดที่ใหญ่ที่สุด ในภูเก็ต ที่ฉลองก็มีวัดอยู่เจดีย์ที่เชื่อว่าบรรจุชิ้นส่วนของโครงกระดูกพระพุทธเจ้าทำให้มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย อันดับ เจ็ด กระบี่ นักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งจุดหมายปลายทางในประเทศไทย ได้แก่กระบี่จังหวัดกระบี่ ซึ่งมีอาณาเขตกว้างขวางกว่า สองร้อย เกาะมีแผ่นดินขนาดใหญ่ จัดสรรเป็นอุทยานแห่งชาติที่ดีที่สุด ดำน้ำตื้นในประเทศไทย อาจพบได้ในน้ำทะเลปะการังของเกาะพีพีแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่กระบี่ อันดับ หก ตลาดน้ำราชบุรี ตลาดน้ำอย่าลืมร่วมสนุกหนึ่งในกิจกรรมยามว่างหลักของราชบุรีช้อปปิ้ง ถ้าสามารถเดินทางไปที่นั่นได้จะชื่นชอบกับตัวเลือกที่หลากหลายอาหารและสินค้าท้องถิ่น ที่โดดเด่นด้วยรสชาติอร่อยคุณภาพเยี่ยม ราคาประหยัดคุณยังสามารถเยี่ยมชมตลาดหลายแห่งได้ ในจังหวัดรวมทั้งบางส่วน ล่องแพที่โด่งดังที่สุดของประเทศไทย ตลาดสดประจำภูมิภาคหนุ่มประวัติศาสตร์ตลาดน้ำเพลินเป็นหนึ่งใน แหล่งช็อปของฝากประจำจังหวัดและต้อนรับแขก ด้วยความยินดีอาหาร และผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ที่คุณจะซื้อสิ่งของจากเรือในคลองแทนของแผงมาตรฐาน อันดับ ห้า อยุธยาเมืองหลวงของไทย เป็นเวลา สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีเป็นอีกหนึ่ง ที่มีนักท่องเที่ยวมากมายมีชื่อเสียงดังของประเทศจุดหมายปลายทางที่รวมความงดงาม สิ่งก่อสร้างที่ยืนตระหง่านอยู่เป็นเวลาหลายปีที่ซากปรักหักพังที่สองเมืองหลวงสยาม และผลงานอื่นๆอีกมากมาย ศิลปะ และสถาปัตยกรรมมหัศจรรย์นี้ตำแหน่งถือเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับสนใจเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศไทย อดีตอันรุ่งโรจน์ของยูเนสโกก็มีเช่น การกำหนดให้มีการจ้างเยาวชนเป็นโลก แหล่งมรดกวัดและพระราชวังสองสิ่งที่คุณจะจ้างในการเดินทางที่มีชื่อเสียงที่สุดโครงสร้างทางประวัติศาสตร์ แต่มีความหลากหลายอาหารก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดใจชาวต่างชาติ อันดับ สี่ เกาะสมุย เกาะสมุยเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสองในประเทศไทย เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมจุดหมายปลายทางพร้อมกับสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องการขยายตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเกาะล่งรายได้หลักคือการส่งออกของมะพร้าว และยางพารามันไม่เคยเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเลย จุดหมายปลายทางในประเทศไทย เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ต้องไปถึงใจกลางเกาะด้วยซ้ำการเดินป่าที่ท้าทายผ่านป่าทึบ ในปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมายังเกาะแห่งนี้เพื่อสัมผัสประสบการณ์ความแปลกประหลาดของประเทศไทย อันดับ สาม ตลาดนัดจตุจักร ในกรุงเทพมาเยือนกรุงเทพครั้งแรก ต้องเยี่ยมชมตลาดนัดจตุจักรนี่คือตลาดที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย และเป็นที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมือง และมีมากขึ้นกว่า สิบห้า แผงขายอาหารกว่า หนึ่งพัน แผงและของใช้ในครัวเรือน ไปจนถึงเสื้อผ้าและเครื่องประดับ ลูกค้าอาจรู้สึกสับสนกับความอุดมสมบูรณ์ของตัวเลือกจตุจักรเป็นสวรรค์ของนักช็อปที่มีสินค้ามากกว่า แปดพัน รายการแผงขายเสื้อผ้าและดีไซเนอร์อุปกรณ์เสริมมีครบทุกอย่างตั้งแต่แบรนด์ดีไซเนอร์ราคาแพงไปจนถึงแบรนด์ราคาประหยัดของเลียนแบบการเจรจาต่อรองกับพ่อค้าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ดังนั้นอย่าลังเลที่จะทำเช่นนั้นจุดที่ดีที่สุดในการซื้อผ้าไหมไทยคือจตุจักรมีชื่อเสียงในด้านคุณภาพสูงและศิลปะมีร้านค้ามากกว่าพันร้านให้เลือกเสื้อผ้าสำเร็จรูปเช่นเสื้อเชิ้ตกระโปรงชุดเดรสและผ้าไหมไทยบน อันดับสอง เชียงราย เชียงรายมีชื่อเสียงในเรื่องความงดงามตระการตาภูมิประเทศภูเขาที่ให้เส้นทางการติดตามอันน่าทึ่งใกล้ๆชายแดนลาวและมีมวัดมากมายริมแม่น้ำโขงชนเผ่าการตั้งถิ่นฐานและประวัติศาสตร์อื่นๆและสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมสามารถพบได้ เมืองนี้เป็นหนึ่งในเมืองที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศไทยสถานที่อันน่าทึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Golden Triangle และเคยเป็นศูนย์กลางของการค้าฝิ่นอาหารไทยท้องถิ่นในเมืองนี้ยอดเยี่ยมและสมเหตุสมผล อันดับหนึ่ง พัทยา ห่างจากความวุ่นวายของตัวเมืองไม่ถึงสองชั่วโมงเมืองพัทยาเป็นเมืองหนึ่งของประเทศไทยสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมรองลงมากรุงเทพแต่ไทยซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองตกปลาที่เงียบเหงาหมู่บ้านได้ประสบเหตุการณ์อันน่าตกตะลึงกลายมาเป็นนักท่องเที่ยวยอดนิยมปลายทางมีอาหารหลากสีสันยืนร่มชายหาดและหรูหรารีสอร์ทชายหาดทุกที่สิ่งอื่นๆ ที่นี่รวมไปสยามพัทยาด้วยสวนกลางแจ้งที่คุณสามารถสำรวจได้แบบจำลองขนาดเล็กของโครงสร้างที่มีชื่อเสียงเหมือนอนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพนครวัดและสะพานข้ามแม่น้ำแควและวัดวัดฟอร์ดใหญ่ด้วยรู้จักกันในนามเขาพระใหญ่เพราะ พระพุทธองค์คำสูง สิบแปด เมตรมองเห็นทั้งตัวเมืองไทยสะกดทุกสายตาด้วยความงาม ที่ไม่มีใครเหมือนไม่ว่าจะเป็นชาวพื้นเมืองที่น่ารับประทานอาหารวัฒนธรรมอันน่าหลงใหลหรือความมีชีวิตชีวาธรรมชาติที่ล่อลวงให้คุณไปค้นพบสถานที่อื่นๆฝากกดไลค์กดติดตามทุกเรื่องต้อง TOP ด้วยนะครับ